สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเดินป่านะคะมาไฮกิ้งที่ทางตอนใต้ของประเทศเบลเยียมนะคะ <like> ค่ะเราจะใช้เวลาในการเดินทางนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะ7.7กิโลเมตรค่ะไปชมกันเลยค่ะสวัสดีครับเราอยู่ในผา ที่เบลเยียมหนาวมากน้องเบนมาเดินป่าครั้งแรกค่ะเดินครั้งแรกก็เดิน7-8กิโลเลยนะคะมาดูกันค่ะว่าน้องเบนจะเดินได้จนจบหรือเปล่านะคะ We have a survival kit. We have two bananas. Yes, in case of we lost one. in the forest. Yes, it saves me to sleep here. Yes, but, but I ate yeah. one banana. You ate it already. <laughs> here it's okay. yeah Here we can walk.

ค่าตรงนี้จะเป็นหลองคายเล็กนะคะจะมีตลอดเส้นทางที่เราเดินเลยคะ่ะตรงนี้ตรงที่เป็นตกดลิยน,นะคะสวยมากเลยะคะ่ะ We're gonna see some insects. Let's go. Can also have it, though? Okay, we're gonna stop here and pick some. These moss. Have we moss. Found moss here? Okay. We're gonna pick one too.

Okay. Now we can go. Okay. <laughs> ค่ะตรงนี้ก็ใกล้จะถึงจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเดินแล้วนะคะก็ไม่เหนื่อยมากคะ่ะน้องเบนสามารถเดินได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ